นี่ครับป้ามาลี ป้าได้ลงพันธุ์ข้าวอะไรไว้ครับ
95
95ดกเจ้าพญาเนาะ
จ้ะ
แปลงนี้ ใช้อะไรบ้างแล้วครับป้า
ใช้เนี่ยไอเลสเนี่ยเลสกับกิ่งทอง สองอย่าง
นี่ครับ เลสลาวากิ่งทองแล้วก็ได้สั่ง ตัวเทนเดอร์มาแล้วนะป้าเนาะ
อ่า
เทนเดอร์ก็ใช้แปลงไหนนะป้า
แปลงนาดำแปลงไหนนู่นแปลงล่าสุด6
แปลงนั้น
ไร่อันนั้นอ่ะ
ทำไมถึงใช้ครับแปลงนั้น
ข้าวดีดเยอะ
ข้าวดีดเยอะ แปลงนาดำเนาะเดี๋ยวรอบนี้คือป้าจะดูก่อนผลงานเทนเดอร์เนาะ แปลงนี้กี่ไร่ครับป้า
33
33ไร่หมดนี่นะ
หมดนี่นู่นชนป่าฝรั่งเลย
โอ้โห มันเขียวเนาะป้า
อ่าเขียวใบตั้ง
เขียวเขียวใบตั้งแล้วแปลงที่ว่าไม่ได้ใช้อะเห็นป้าบอกเป็นยังไงแปลงนั้น
โอ้โหนั่นใบปูเลยเคมีอ่ะ
เคมีใบฟูเลย
แมลงเยอะเลยร้านเนี้ย
อ๋อกลัวแมลงแล้วแปลงนี้มีไหม
ยังไม่มี
ยังไม่มีเลย
เนี่ย
ยังไม่เห็นเลยใช่ไหมเนาะ
ยังไม่มีเลย
ถ้า
อันแปลงเคมีเนี่ยบินว่อนแล้วสีขาวแมงบี้อ่ะ อันนี้ยังไม่มี
นี่ ตัวนี้ใช่ไหมป้า
ตัวนี้แหละ
นี่ครับ
ตัวเดียวขวดเดียวอ่ะ
ตัวเดียวขวดเดียว
บอกได้ผลนะลองสิ
ถ้าลดยาฆ่าแมลงได้ดีไหมป้า
ถ้าได้ โอ้ โหดีรอบหน้าไม่ต้องเลย
ขวดเดียวจบเลยเนาะ
จบเลยอ่ะ
โอ้โห นี่ครับใช้เอง
ต้นทุนก็ไร่ละพันนะ
ต้นทุนไร่ละพันจบเลย ถ้าเกิดว่าซื้อเคมีมาเยอะนี่ตกไม่ใช่ไร่ละพันแล้วเนาะ
โอ้โหไม่ไร่ละพันแล้ว
2,000เลย <laughs>
ปุ๋ยนี่ก็พันกว่าแล้วไร่นึงอ่ะเฉพาะปุ๋ยอ่ะ
โอ้ใช่เนาะตอนที่ช่วงใช้เคมีใช่ไหมป้า
ต้องใช้เคมีอ่ะ
นาเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่ไร่นะป้าเกือบ200ไร่
160 70ยังไม่รวมของลูกอ่ะ
ถ้ารวมของลูกด้วยก็ประมาณตี200ไร่เนาะ
200แหละ
200ไร่คิดเป็นเคมีแล้วทั้งหมด200,000กว่านะครับ ที่ป้าลงทุนไป เนาะ
ใช่
ถ้าช่วยลดต้นทุนได้200,000กว่าเหลือสักแสนกว่าเนาะป้าเนาะกำไรเหลือบานเลย
รอบหน้าเจอกันใหม่
เราหน้าเจอกันไหม
รอบหน้าเจอกันใหม่
<laughs>
เดี๋ยวมาดูตอนเกี่ยวอีกทีเนาะ
ใช่
ลุ้นตอนเกี่ยว
ตอนเกี่ยวเดี๋ยวตอนช่วงที่
2 เดือนกว่า2 เดือนกว่าตอนนี้มันได้
อันนี้ข้าวอายุเท่าไหร่ป้า
34 วัน มันหวานวันที่
โอ้โห
10 เมษา
ข้าว34วัน
34เนี่ย
แล้วมันทำไมสูงอย่างนี้แล้วป้า มันแตกกอดีเนาะ แน่นเหลือดูนี่ โอ้ เขาจะไม่เขียวเข้มเขียวแบบใบตองอ่อนแมลงไม่กวนอย่างนี้ไม่ต้องกลัวแมลงนะป้าเนาะ
เขียวใบตั้ง
เขียวใบตั้งด้วย ไม่เป็นที่หลบซ่อนของแมลงด้วยคันนี้โอ้โหแจ่มจริงๆโอเคเดี๋ยวรอบหน้า นี่ครับ ป้าก็ใช้ตัวนี้ด้วยเลดลาวา
นี่เราอะไล่ละลูก
ไล่ละลูก หวานเพียวๆได้ไหมป้าเนี้ย
ฮะ
หวานเพียวๆได้ไม่ได้ผสมเนาะ
ผสมเลยเพียวๆเลย
เพียวๆเลยครับ โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเรามาติดตามของ แปลงนาของป้ามาลีนะครับ
แปลงแรกแล้วมั้งของพี่รามอะ
น่าจะเป็นแปลงแรกนะครับ
แปลงแรกแล้วเนาะ
ครับ โอเควันนี้ขอบคุณป้านะครับ สวัสดีครับ
อ่า